มาอัปเดตที่ดอกฝ้ายครับเนี่ย ดอกฝ้ายตอนนี้ก็เจ็ดเดือนกว่า น้ำหนักก็อยู่ที่สองโลแปดยังบ่ถึงสามโลครับ ดอกฝ้าย น้ำหนักตอนห้าเดือนน่ะอยู่ โลแปด เจ็ดเดือนสองโลแปดขึ้นมาโลหนึ่ง ขึ้นมาเดือนละห้าขีด เจ็ดเดือนก็กว่าแล้ว ดอกฝ้าย อนาคตก็สิแม่พันธุ์ เจ็ดเดือนก็อีกประมาณห้าเดือน ห้าเดือนก็สิพอผสมแล้วครับเนี่ย ดอกฝ้าย ครับยางอุยอายอุยอายเลยโอ้ไว เขียวขนาด รุ่นนี้มีเจ็ดตัวครับแต่แบ่งไป
ไปหม้องเฮ็ดงานได้แหล้ว
แบ่งไปเบิดแล้ว